สวัสดีครับ กล่อง set นี้กว่าพี่แว่นจะได้อะ ต้องรอถึง 1 เดือนฮะ เพราะอะไร เพราะว่าน้องที่เทรดมาเนี่ย ไม่มีมือถือครับ ก็เลยต้องเทรดผ่านเว็บไซต์ ซึ่งรอบแรกก็รอ 15 วัน แล้วน้องไปเผลอกดยกเลิก ก็เลยต้องเทรดอีกรอบหนึ่งรออีก 15 วัน ผมว่ามันต้องมีอะไรดีๆ ออกมาจากกล่อง set นี้นะฮะ <laughs> เดี๋ยวพี่แว่น ตาม alphabet อ่ะ คลิปที่แล้วก็กล่องของน้องกาโม่ก็เรียบร้อย เกลือ วิชมพูก็ไม่มาให้ fevercase โอ้ส่วนมากเป็น fevercase นะ1 2 9 10 11 12 3 4 15 16 7 18 19 20 fevercase 20 เรียกว่าเต็มคาราเบลเลย 20 กล่อง ไป fevercase พี่แว่นเคยเปิดได้ทั้งมีดแล้วก็ได้ AWP ไปเรียบร้อยแล้ว ไม่มีปัญหาสำหรับ ไม่มีอะไรค้างคากัน fevercase ได้มาหมดแล้ว
User disconnected from your channel.
เฮ้ยแดงผ่านหน้าว่ะ อะไรผ่าน <laughs> น่าจะฟาร์มัส <coughs> ดูไปกินข้าวไปนะ แต่ช่วงนี้ก็น่าจะเข้าสู่ 200 กล่องละที่ไม่ได้มีด ไม่ได้ของทองนะฮะ ประมาณ 200 กล่องละ <laughs> เฮ้ย แดงไปอีกอะ เฮ้ย อะไรเนี่ย ชมพู ชมพู โอ้โห fucking blue มากเลย fucking blue มันต้องมีอะไรดีๆสิ นอกจากสีน้ำเงินเนี่ย ตัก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 เฮ้ยชมพูไปว่ะ เฮ้ย AK นอ minimal wear เหงายาวเลย ชมพูเฮ้ยชมพูมาเยอะนะเนี่ย ชมพูไปอีกแล้ว ชมพูอีกแล้ว ดมยาดมแล้วผม น้ำเงินมาเพียบเลย ชมพู น้ำเงิน แต่ fevercase เนี่ยก็เปิดเยอะนะ แต่ตั้งของป๊อปก็100กล่องของพี่เอยก็100เหมือนกันชมพูชมพูโอ้โห ไม่ได้มีดเลย แห้งเหี่ยว อุ้ยอุ้ย ผ่านหน้าไปเยอะว่ะ โอ้โห Fracture case 1 2 3 4 เอาไปลูก อุ้ย โอ้ กล็อกโวก อ้าวเรื่อง อยากได้พอดีเลย กล็อกโวก ยังไม่เคยได้ กิโลวัตต์3กล่อง แดงไปว่ะ แดงมาเยอะเนี่ย วันนี้ ไม่รู้ว่าแดงอะไร ตอกแตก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  รีคอย1 2 3มาหน่อยลูก ถุงมือก็ได้มาสปอร์ตโกฟ <coughs> อุ้ยสีแดงโอ้โห USP ชมพูไป Revolution 3ขอ M4 ได้ไหมอยากได้ M4 แหงเหี้ยว แดงไปโอ้ M4 M4 โอ้โห จบเจ้าไม่เร้าหรือขอบพระคุณมากครับ